ยินดีต้อนรับเข้าสู่ คลิปสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ย ไม่เกี่ยวกับคนสติแตกหรือว่าไม่เกี่ยวกับ อะไรทั้งสิ้น นะครับ ก็ <coughs> ผมจะให้ดูว่า มันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นด้านข้างนะครับ จะเห็นไฟ สวยงามวิ่งขึ้นไปข้างบน แล้วจากข้างบน ก็จะอ้อม ลงมาแบบนี้ครับ ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นพัดลม สอง ตัวที่วางไว้ ข้างบน กับข้างหลัง แล้วก็โยงปั๊มน้ำ มาที่ water block นะครับ แล้วก็ มีพัดลมอยู่ข้างหน้าสองตัวนะครับเพราะว่า มันใส่สามตอนไม่ได้ ก็เลยใส่ได้แค่สอง นะครับ ตอนนี้เนี่ย ผม test performance เนี่ยเสร็จแล้ว นะครับสำหรับเครื่องนี้เนี่ย ที่มันพังไป ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วว่า มันจะแรงหรือไม่แรง นะครับ อุณหภูมิอยู่ตรงนี้เลย นะครับ idle อยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับ อันนี้ของบอร์ดนะครับ คือเย็นมาก เรามาดูที่ ซี พี ยู กัน ซี พี ยู สำหรับเครื่องนี้นะครับ เพราะว่าเครื่องหลักมันพังไป ผมก็เลยเอา Ryzen สาม สองสองศูนย์ศูนย์ จี มาใช้ นะครับ นี่ อุณหภูมิ idle นะครับ สี่สิบสอง สี่สิบเอ็ด หกสิบ สูงสุด หกสิบ องศานะครับ ถือว่าเย็นมาก เย็นจากของเดิม แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ถึง หกสิบ องศานะครับ ผมลองอัด full load ละ มันไม่ถึง หกสิบ นะครับ maximum มันเต็มที่เนี่ยคือ หกสิบ แต่ว่าใช้งานจริงมันไม่ได้สูงขนาดนั้น นะครับ ใช้งานจริงก็ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด นะครับ ไปปลายๆนี่คือนี่รวม โอ ซี แล้วนะ แต่ว่าผมจะ โอ ซี ให้มันหนักกว่านี้อีก ก็เอาเป็นว่าเครื่องผม performance max แล้วนะครับ รอ ใช้เครื่องนี้เล่นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเครื่อง stream ก็จะตามมา แล้วก็เครื่องที่ใช้เล่น ใช้งานหลักจริงๆก็เดี๋ยวจะตามมานะครับ เพราะว่าบอร์ด กับแรมมันอะไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ที่ผมเคลมไป ผมเคลมไปหมดยกเซตเลย การ์ดจอผมก็เปลี่ยน ซี พี ยู ผมก็เปลี่ยน แรมก็เปลี่ยน เอส เอส ดี ยังใช้ได้อยู่ เป็น เอส เอส ดี ตัว ห้าร้อย นะครับ ผมเพิ่งขันตัว ห้าร้อย ใส่เข้าไป เพราะผมตอนผมยกไปประกอบผมใส่ สองร้อยห้าสิบ ผมก็เลยเออ งั้นเอา สองร้อยห้าสิบ มา test ก่อน นะครับ ก็เดี๋ยวตอนเนี้ยผมขัน ห้าร้อย ไปแล้ว พร้อมแล้วนะครับ ส่วนจอก็ไม่มีปัญหาในมองในจากกล้องเนี่ย สีมันจะเข้มกว่าฝั่งนี้ สีฝั่งนี้สีมันดูสดกว่า แต่ความจริงแล้วหน้าจอถ้ามองปกติสีมันเท่ากันนะครับ ก็เรียบร้อยดี ไม่เป็นไร ข้างล่างก็ย้ายของนะครับ จากเคสที่เคยอยู่ตรงนี้นะครับ เคสที่มันพังไป ก็เปลี่ยนมาวางตรงนี้พร้อมกับชุดน้ำ แล้วก็ตรงนี้ก็ยังวางลำโพงเหมือนเดิม เดี๋ยวในอนาคตจะเพิ่มลำโพงเข้ามาสำหรับไว้กินข้าวพรุ่งนี้ สองมื้อพอดี เพราะมันข้าวมันสี่สิบบาท ห้าสิบบาท สองมื้อพรุ่งนี้ แก้ว แล้วเศษตังค์อีกสามบาท ซึ่งสามบาทก็มีค่านะตอนนี้นะครับ หูฟัง station ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ ข้างหลังห้องก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ก็ตรงที่เบลนอน เพราะว่าเบลไม่สบายนะครับ หน้าต่าง หน้าต่างผมช่างก็ไม่มาทำให้สักที เพราะว่ากระจกที่ผมสั่งมันสั่งทำ เพราะว่าผมต้องการบานเดียวไปเลย ข้างบนก็ต้องเอาออก แล้วก็ไฟ ไฟที่ไว้ทำฉากข้างหลัง ผมก็ยังหาที่วางไม่ได้ ตอนนี้เป็นไฟสีน้ำเงินนะครับ แต่ถ้าใส่ในกล้องมันจะเป็นสีม่วง โปสเตอร์ก็อันนี้ก็ลอกแล้ว เดี๋ยวต้องแปะเข้าไปใหม่ คงไม่มีอะไรแล้วแหละ อืม คงไม่มีอะไรละ หลังจากนี้ก็อาจจะกินข้าวสักหน่อยแล้วก็นอน เพราะว่าวันนี้ผมเพิ่งได้กินข้าวไปแค่ครั้งเดียวเอง นอน เอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อน เออ อีกอันหนึ่งที่ว่าจะเปลี่ยน แล้วยังไม่ได้เปลี่ยน นน คือมันก็ไม่ได้ perfect ขนาดนั้นนะ ภาพจะแตกๆหน่อยนะ ก็คือ เราเตอร์ network ที่บ้านใช้ครับ มันไม่ได้ perfect ขนาดนั้น อยากเปลี่ยนเฉยๆ เพราะมันก็ไม่ได้วิ่งเต็มที่ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนนะครับ พอแค่นี้แหละ หมดละ ที่เหลือก็รอเจอกันใน live stream แล้วกัน เดี๋ยวใครอยากให้เล่นเกมอะไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ ผมจะเอาไปทำคอนเทนต์สำหรับวันเสาร์วันอาทิตย์ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน live stream นะจ๊ะ ตอนนี้เนี่ย ผมขอเตรียมตัวนอนก่อน ต้องอัปเดต Windows ด้วย ไปฝันดีราตรีสวัสดิ์นะทุกคน บ๊ายบายครับ